สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้เห็ดเผาะนะครับ บ่รู้ว่าเกิดบ่เกิดเนาะครับ อันนี้อยู่ภูเขาครับ อยู่เพชรบุรี พี่น้องเบิ่งภูเขาวะ นี่ครับภูเขา เห็นไหมครับ เขาหลายลูกเนาะครับ ตะเว็นกำลังขึ้น นี่เนาะ ตะเว็นกำลังขึ้น มากันหลายคนครับ บ่รู้สิได้บ่ได้เห็ดเนาะมัน ไปติดตามรับชมกันครับ มื้อนี้ไปเบิ่งเห็ดเผาะกัน อยู่ป่าพี่น้อง
เพิ่งมาถึง
ดินบ่แห้งเด้ แห้งอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ถ้ามันแห้งครับ
ทุกเทื่อเขามามันแห้งกว่านี้
เพิ่นเขาเจ้าเผาไฟ อัน เดี๋ยวพักอันนี้ไปอันนั้นกันเด้อ ดึงออกก่อน มาแล้ว
อันนี้ผักหยังครับ
ผักอีอูบค่ะ
ผักอีอูบเคยกินบ่พี่น้อง ฝนทางนี้มันตกบ่ทันดีอยู่นะครับ ต้นนี้ผักอีอูบ มันมีแบบสีเขียวกับแบบลายๆครับ แต่แบบนี้นะ มันสิกินแซ่บครับ รสชาติมันดี นี่เนาะ ต้นนี้ กินกับป่นครับ กับป่นกับแจ่ว กินกับป่นกับแจ่วครับ คันแมงกินได้เฮาก็กินได้ครับ คันมีแมงเจาะ ผักทุกอย่าง มีแมงเจาะเฮาก็กินได้ นี่พี่น้องต้นนี้ยังเนาะ รู้จักบ่ นี่ต้นงิ้วหนามนะครับ เพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดบาปหลายก็จะได้ขึ้น แม่นบ่บ่ อันนี้ต้นกอยนะครับ รู้จักบ่ครับ หัวกอยที่เพิ่นเอาไปนึ่งใส่กับกล้วยครับ อันนี้เคี้ยเหย้านะครับเพิ่น ไว้เพิ่น แซ่บครับ คันผู้เฮ็ดเป็นเด้ คันเฮ็ดบ่เป็นก็เมา พี่น้อง ต้นหนึ่ง เหย้าอัดหลาดนะ ปีนี้มันบ่ทันเป็นหัวครับ บ่อึดแต่แนวกิน มันเป็นตามีวะคนนะ เขาเป็นตามีคัก มาเหมือนกันสี่ห้าคนเนาะครับ มาหาคน เพิ่นคือเผาป่าวะ มาทันเพิ่นบ่ พากันเผาป่าเนาะครับ โอ้ย สิเผาเฮ็ดอิหยัง จากป่าเขียวๆ นะครับ แปลนหมดเลย นี่ต้นกล้วยเนาะ กำลังเป็นต้น บ่ทันลงหัวครับ เอาหอดหม่องเบิ่งนะครับ หม่องเบิ่งเห็ดเผาะ สิมีบ่มีก็บ่รู้คือกัน นี่พี่น้อง ดอกเถามัน ดอกเถามันหลายเด้แต่ว่ามาปีใดมันบ่ถึงนะครับมันบ่พอยามมันจังเทื่อ เมื่อปีนี้มาลองเบิ่ง ยืนเป็นแต่มี
บ่มีความหวังหรอกแบบนี้ มันบ่ถึงนะ
นี่พี่น้อง ดอกเถามันหน่อยเด้ พุ่นน่ะ มีแต่ดอกเถามันครับ มันมาทันเกิดมาบ่ถึงงามมันออกงามได้ มันเป็นเห็ดเผาะหนัง เป็นตะมี่ พี่น้องโอ้ย มีแต่ดอกเถา นี่พี่น้อง มันกว้างเลยพี่น้องมันไม่หน่อยๆเด้นี่ มันต้องเป็นปลาหน่อยๆนะครับมันปลาไง ไป ได้ไหม ดอกเถานะ
คนดอก
มีน้องเหมือนเราปวดเด้ เถาครับเถาหลายนี่
พี่
หนึ่งสองสาม
พี่หลายค่ะพี่
ผมนั่นแหละเป็นตาซุ่ม
มันหังมาบ่ถึงงามครับปุ่นน่ะเบิ่งเลยบัง มันหลายครับเด้อครับ ดอกเถา มาซุ่มๆเบิ่งครับมาเดี๋ยวมันพอ มันหัง มาปีใดนี่มันบ่ได้หลายเจ้า พี่น้อง นี่ โอ้ บ่ได้กินหรอกครับ นี่ดอกเถา ตะเวนกำลังขึ้นครับ มันพอได้ดอกเถาครับพี่น้อง พี่น้องมันเกิดได้ยังไงเนี่ยเบิ่ง มือหักเนาะ มันเกิดได้ยังไง ยุ่มเดียวนะ มันเถาได้ยังไงบ้าง เห็ดเผาะได้ครับเนี่ย มันเกิดด้วยกัน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก นี่น้อง แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ยุ่มเดียวครับ 18 ดอก มันเกิดได้ยังไง ถ้าว่าป่านี่มันหลายดีครับ เห็ดเผาะ แต่มันมาบ่ถืกช่วงเที่ยครับ โอ้ เบิ่งบรรยากาศแล้วพี่น้อง ยามมื้อเช้า ตะเวนกำลังจะขึ้น ภูเขานะครับ ภูเขา มีแต่ภูเขา อันนี้มีแต่ภูเขา เนี่ย
อันอีหยังบุแม่ก็มาบ้าน ออกจากบ้านโดนแล้วก็จำบ่ได้
รู้จักบ่พี่น้อง ผักแว่น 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 อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังบ่ครับ อันนี้กินกับตำบักหุ่ง
กินกับ
กับตำบักหุ่งกับป่นเนี่ย
แต่ว่าแม่น
อันนี้แซ่บครับ
จำชื่อบ่ได้
จืดๆ จังหน่อย จืดๆ มันๆ ต้นนี่ นี่พี่น้องเห็นปะ เก็บผักแว่นไปกินกับป่นครับ
มาเก็บผักแว่นนะแม่เนี่ย
หาเห็ดพ้อแต่อันเฒ่าๆ
เดี๋ยวค่อยพาขึ้นไป
บ่ได้กินดอกเนาะพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะมาเนี่ย พ้อแต่ดอกเฒ่า โอ้ย พ้อแต่ดอกเฒ่าครับ พี่น้องนะ ดอกเฒ่า มาบ่ถืกยามครับ มันออกก่อน มันออกแล้วมันก็เฒ่าก่อน จอบไปจอบมาต้องได้ละครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันเนาะครับ เดี๋ยวสิพามาใหม่ยามมันออกหลายๆ สิบัดนี้ถ่ายตอนมันออกแล้วเนาะครับ